เห็ดเผิ่งตีนเต่า ครับเห็ดผึ้งตีนเต่านะครับ จะไปนอนซ่อนหลาย เห็ดอีเมล ครับเห็ดเผิ่ง
สองร้อยสองร้อยค่ะโลนึงค่ะ
สองร้อยสองร้อย
ใหม่ๆสด
พี่น้องทางกาฬสินธุ์คอมเมนต์มาว่าบ้านข่อยคือบ่มีแนวนี่ฮะ <laughs> แสดงว่าบ้านเพิ่นบ่ได้ใกล้ตีนภูครับ <laughs> เจ้ามาเฮ็ดหยังนั่น
มากินซอย
มากินหรือมาซอยขาย จักปีละแม่
สามปี
สามปี
ร้าน
หลานหน่อยครับ เห็ดเผิ่งตีนเตาเห็ดเผิ่งท่ามบ้านเฮา ครับ มื้อนี้ฮะมหกรรม อาหารทะเลเด้อครับ อันนี้บักเงาะครับ เงาะต้องถามหารจนา แม่เป่งมีครับ ผมเห็นแนวหนึ่งแบบแบบนี่ กินแล้วหัวใจซื่นครับนี่ ผู้ใดขาดความหักมาเอาตัวนี้ครับหวานแน่นอน ครับ <laughs> แม่นบ่แม่กินแล้วหวานทุกคำ มิมนี่เนาะแม่เนาะ มิมครับ มิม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  ครับลอตเตอรี่บ่ถือจักเทื่อลอตเตอรี่ก็ได้ นี่เห็ดเผิ่งตีนเต่านี่หลายบ่ เอ้าเห็ดปวก รอบสามนี่นี่ เห็ด เห็ดปวกรอบสาม รอบสามรอบสี่แมงแคงมี ครับแมงแคง เห็ด นะครับ เห็ดหน่อยครับ อันนี้ บักหอย โอ้ ถามมาบัดนี้แม่ค้าคือพิตาผู้หนาเก่าๆว่าคนถามมาเด้ เอาแม่ค้าก็หนาเก่าเนาะแต่ว่าสินค้าเฮาอัปเดตเนาะซุมื้อ สินค้าเฮาอัปเดตซุมื้อ
มีเห็ดเผิ่งสีดำ
สี่โมง
อ่ะเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล้องเบิ่งล่ะ
สี่โมงเพิ่นก็เลิกกันเด้อครับประมาณสี่โมงกว่าๆนี่ล่ะครับเพิ่นขายขาดเรื่องเพิ่นก็เมื่อไว้ ไปหาเองนี่เนาะเอื้อย น้ำบ่กอเจ้าบ่
อมอนกินดีกว่าอาหารทะเลที่เรียก
กออยู่บ่ <laughs> กออยู่ละว่าเอื้อยละว่า
สีขาวเห็ด
จักเอื้อยจักน้องละบ่ฮู้แล้วขอเป็นเอื้อยเอื้อยซะซั่นผมอยากหนุ่มเนาะจังได๋ซั่น <laughs> ปล่อยเขาเช้าคือเขาเที่ยงอ้ายเขาเช้าคือเขาเที่ยง โอ้แล้วก็กินง่ายอ้ายผม แจ่วบอง
มาเมื่อกินข้าว
เอาครับ ใส่ละผักกับแกบ
ปากมันทั้งไหนมีอ่ะ
โอ้สะโพกแล้วรวยเว้ยอ้ายแล้วกินข้าวกับ แจ่วบองครับ จักเอาไว้ใช้เบิดเงินก็ได้หาซุมื้อ
มันบ่แม่นจังซั่นแหละ
เป็นไดอ้าย
อันนี้แม่เรียกเขาจะฝากมาให้เรียกหลายมันเลยฝากเที่ยวมาให้
โอ้ย โอ้ยเว้ย
ถือเด็กก็เกลือว่ะ
งวดส้นงวดบ่ บ่เป็นกับผมโหลดกับลี่แม่เลขอยู่บ่เศร้าอยู่ <laughs> ลี่จนได้เศร้าจนได้ไปออกเลขหมดละผมก็ได้เอ้า บรรยากาศครับบรรยากาศบ้านเฮานี่แหละครับอาหารการกินอีสานบ้านเฮา
หนูว่า
นอครับนอ นอผักขะแยงก็มีเด้อ ทุกคนอีกช่องหนึ่งผลกำลังลุยอยู่พุ่นครับ
แถมผักขะแยงเด้อค่ะ
แถมบ่แม่ ปลาเอือบ
คือป้าเอือมแถมทุก
ซื้อมาแกงบ่ เอาใหม่บ่อยากเลยครับ